จ้า แม่ลิจะมาเก็บพริก เก็บได้หลายเติบแล้วจ้ะ มาเก็บพริกเด้อพี่น้อง เบิ่งดูพุ่น เบิ่งพริกแม่ลิดูพุ่น เบิ่งพริกแม่ลิดกดก ดกบ่ เดี๋ยวแม่ลิจะหันกล้องให้ดู พริก พริกดกดกเลยพี่น้อง มาเบิ่งพริกแม่ลิ คันเอาไว้เพิ่นจะเน่าจังสิ เป็นเน่าจังสิ พริกก็ได้ เก็บไปสูตรใส่ตู้เย็นไว้ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เข้ามาข้างในก่อน เบิ่งหน่วยเพิ่นดูพี่น้อง เบิ่งหน่วยด้วยดกดก เบิ่งหน่วยเพิ่น คันบ่เก็บเอาก็เน่า เก็บไปไว้ มันหน้าฝน มันหน้าฝนมันเลยเน่า ไว้ถ้าไปตำแจ่ว ไปตำแจ่วตำป่น หน่วยเพิ่นดกดก หน่วยงามงาม งาม คันเฮาบ่เก็บเพิ่นก็เน่า เก็บไปไว้ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่ล่ะ เห็นบ่โลนพุ้น ซูนแฮงก็บ่ได้โลน งาเพิ่นก็ดก หน่วยเพิ่น มีแต่หน่วย ถ้าเฮาบ่เก็บนี่เน่าเบิดเลย ถืกฝนแล้วก็เน่า บักพริกยามฝน พริกแบบธรรมดา ปลูกธรรมดา บ่ได้หด บ่ได้หดหว่านหดยา ปลูกธรรมชาติแบบปลอดสาร พี่งาหนึ่ง ดูผลหน่วยผลยอดเพิ่น คันเฮาบ่เก็บเอาสิก็เน่าเบิด เก็บไปไว้ เก็บไปไว้ถ้าตำป่นตำแจ่ว ดีกว่าเฮาเอาไว้ เอาไว้เพิ่นก็จะเน่าถิ่ม ได้หลายเติบอยู่จ้าพุ่นน่ะพริก ได้หลายเติบอยู่ แม่ลิพาเข้าสวนเก็บพริกมื้อนี้ ไปตำป่นมื้อแลง ตำป่นปลาทู ซื้อปลาทูมาป่นลวกผักเนาะ เก็บผักมาลวกพุ่น บอนแม่ลิก็มี ทั้งบอนทั้งผักตำลึงเอาไปต้มจืด แล้วก็ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกปลาทู บ๊ายบายค่ะ